สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีพฤษภหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่พร้อมๆกันเลยว่าความรักพวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างคะ ขออภัยที่คลิปมาช้านะ พอดีว่าในช่วงสงกรานต์หวานติดภารกิจนิดนึงอะนะคะ พอเสร็จจากสงกรานต์แล้วก็เลยรีบมาทำคลิปให้ ขออภัยชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภด้วย อ่าโอเค มาเริ่มอ่านไพ่กันนะคะ ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในช่วงนี้มีความละล้าละลังหรือเปล่าเอ่ยไพ่แต่สำหรับขึ้นเจ็ดดาบนะ บางท่านอาจจะมีความละล้าละลังลับๆล่อๆนะคะ หรืออาจจะเป็นอาการที่เราคิดอย่างหนึ่งแล้วก็แสดงออกมาอีกอย่างหนึ่งก็ได้ หรืออาจจะเป็นการที่เรารู้สึกท้อใจไปแล้ว ไม่อยากจะสู้แล้ว ไม่อยากจะพยายามแล้ว แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็ยังตัดใจไม่ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นการที่เราระแวงไม่ไว้วางใจใครบางคนในชีวิตอยู่ตอนนี้ก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่กันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย จริงๆตอนแรกหวังกะว่าจะข้ามไปทำคลิปในเดือนพฤษภาคมเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงเมษายนนี้เรามีโปรนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวชาวราศีพฤษภจะพลาดโอกาสในการจัดโปรของเราไปเนาะ ก็เลยใส่มาอีกหน่อยละกันนะคะ เพราะว่า ทุกราศีที่หวานทำไปแล้วหวานจะมีการแนบโปรไว้ท้ายคลิปนะคะ เป็นการอ่านชาร์ตพื้นชีวิต ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีกับการที่เราจะใช้ประกอบควบคู่ในการดำเนินชีวิตมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าข้ามไปเป็นเดือนหน้าแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำคลิปนี้เพื่อที่จะใส่โปรไว้ในช่วงท้ายคลิปนะคะ ใครสนใจดูต่อให้จบเนาะ อืม อ่ะ คิงถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ พยายามจะหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกเหนื่อยใจเหลือเกินหรือเปล่า คือจริงๆน่าจะเป็นความรู้สึกที่ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แล้วคุณไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปพัวพันอีรุงตุงนังตรงนั้นแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางท่านอาจจะลองหันหลังแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่น หรืออาจจะลองไปพูดไปคุยไปบริหารเสน่ห์หรือว่า ลองไปทำความรู้จักกับคนอื่น คนที่เราไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายขนาดนั้น เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับคนที่เรารู้สึกเหลือเกินในตอนนี้นะคะ แต่ว่าไพ่ใต้สำรับก็ยังเป็นไพ่เก้าไม้เท้าอยู่ ต่อให้จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเราเองก็ยังไม่สามารถปล่อยวางใครบางคนได้ ถึงแม้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความยับเยินย่ำแย่หรือพังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่ เหมือนเราก็ยังต้องการเขาอยู่ดีเนาะ อืม แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นการที่เราอยากจะพักผ่อนตัวเองหรือเปล่า อ่ะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็นคิงถือถ้วยเอ่ย Magician นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาน่าจะรู้สึกยากลำบากมากๆเลยเหมือนกันเนาะ คุณน่าจะรู้สึกว่าคุณใช้ทุกกลยุทธ์ที่คุณมีแล้วในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆนะคะ ถ้วยเหรียญคทาดาบเพิ่งงัดมาใช้หมดเลย แต่ก็ยังไม่เป็นผลที่ดีหรือเปล่า บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ ไพ่ความรู้สึกในใจขึ้นแปดถ้วยไม่ไหวแล้วใช่ไหมชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ แปดถ้วยการหันหลังแล้วก็เดินจากไปนะคะ ยอมตัดใจทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการ อยากไปไหมคงไม่ได้อยากไปหรอกค่ะ แต่ว่า หนึ่งคือเราอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เราอยู่ งั้นไม่อยู่ก็ได้ พอก็ได้ ถอยก็ได้นะคะ เลือกที่จะตัดใจแล้วก็ถอยออกมา หรือสองเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเติมเต็มได้ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอีกแล้วในความสัมพันธ์ก็เลือกที่จะถอยออกมาดีกว่า หรือสามอาจจะเป็นการที่เราอ่ะไม่ได้ถอย แต่เป็นเขาอ่ะถอยจากเราไป แล้วเราเองก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่เราสามารถรั้งเขาไว้ได้ หรืออาจจะเหนื่อยที่จะรั้งเอาไว้แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อืม High Priestess เด็กถือเหรียญนะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆนะ รู้กันอยู่สองคน เข้าใจกันอยู่สองคน เปิดเผยไม่ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนานะคะ ภายใต้สำหรับคุณเก้าเหรียญ หวานมองว่าตอนนี้ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภน่าจะมองหาคู่แข่งใครบางคนเข้ามาต่อสู้กับคนที่เรารู้สึกมากๆอยู่หรือเปล่า แล้วก็อาจจะเจอใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกหลงไหล แล้วก็แอบหวั่นไหวด้วยนะคะในช่วงนี้ แต่จะมากถึงขั้นที่เราจะปล่อยวางคนเก่าได้เลยไหม หวั่นว่ายากอยู่เหมือนกันนะ อืม ไพ่ใต้สำคัญเก้าเหรียญ เหมือนยังแอบคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอได้ไหมคิงถือเหรียญหน่อย คิงถือเหรียญตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย The Moon นะคะ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันหรือเปล่า หรืออาจจะไม่เข้าใจสถานการณ์เลยก็ได้นะคะ เป็นไพ่ The Moon บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีน บางท่านที่อยู่ห่างไกลกันระยะทางอาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ด้วยเนาะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเราที่อ่านอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ออกนะคะ ใกล้ก็เหมือนไกล เหมือนห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกทีเลยนะ อืม ห้าไม้เท้านะคะ ค่อนข้างยุ่งเหยิงอยู่เหมือนกัน The Tower ด้วยอ่ะเข้าไปเลยนะคะ เออ Judgment โอเค คือหวานรู้สึกว่าคุณน่ะน่าจะรู้สึกยับเยิน มากแหละ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ มีอะไรหลายอย่างที่คุณไม่เข้าใจสถานการณ์เลย แล้วมันยุ่งเหยิงอีรุงตุงนางไปหมดนะคะ บางท่านอาจจะมีการทะเลาะกันถล่มกันเกิดขึ้น หรืออาจจะมีสงครามเงียบ สงครามประสาท สงครามต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีอีโก้ หรืออาจจะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวคุณเองก็ได้ อาจจะเคยถล่มมาแล้ว หรืออาจจะยังไม่ได้ถล่ม แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะรากฐานไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้วก็เป็นไปได้เนาะ เลยทำให้ในตอนนี้คุณอยากที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ อยากจะประกาศอิสรภาพของตัวเอง แล้วก็ แล้วก็ปล่อยวางเรื่องนี้สักพักหนึ่งไปหาอะไรอย่างอื่นทำไปหาคนอื่นคุยมากกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกัน อืม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณเขาเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้หวานใช้ไพ่สำรับเล็กนะคะ ดูสิ จิ๋วมากเลย มันก็ไม่จิ๋วหรอก แต่ว่ามันเป็นสำรับเล็กกว่าปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันมันจะประมาณนี้ ปกติที่หวานใช้ มันจะใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ใครที่มือเล็กๆอ่ะเป็นสำรับนี้เนาะ แคปไปได้นะคะ ใครที่อยากไปซื้อตามก็ได้เลย อันนี้ อันนี้ ข้างหน้านี่ อันนี้นะคะ เอ่อ ใครที่มือเล็กๆ แล้วก็อยากจะลองสับไพ่อ่านไพ่หรือว่าเรียนในการเปิดดวงอะไรอยู่อะ ลองไปหาสำรับเล็กๆแบบนี้มาก็ได้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกสำหรับคนที่มือเล็กๆนะคะ แต่หวานมือค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่เลยอะ ใหญ่ประมาณหน้าได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นปัญหานะคะ ใช้ไพ่สำรับใหญ่กว่านี้หวานก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร อืม อ่ะ เดี๋ยวดูเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ พอดีว่าวันนี้หวานมาคอนโดนะคะ ไพ่ของหวานต่างๆนานาอยู่ที่คอนโดก็เลย มีหลากหลายให้เลือกอยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะ แปดดาวค่ะใบแรกเลยนะคะ บล็อกกันหรือเปล่าเอ่ยในช่วงนี้ บางท่านอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลอย่างเดียวแต่อาจจะเป็นทางความรู้สึกก็ได้ ได้เจอกันได้คุยกันแต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกั้นขวางความสัมพันธ์อยู่เนาะ เขาในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายบล็อกตัวเองปิดกั้นตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ ไม่อยากที่จะวุ่นวายกับใครเนาะ หรืออาจจะถูกใครบางคนบล็อกอยู่ปิดกั้นอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นคือสถานการณ์ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แต่ว่าเป็นความรู้สึกตัวเองมากกว่าที่รู้สึกว่ามันแย่แล้วก็เลยเลือกที่จะขังตัวเองเอาไว้นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญด้วยช่วงนี้เขาน่าจะมีเรื่องที่เขาโฟกัสอยู่นะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นนะ อาจจะเป็นเรื่องลบๆ หรือความรู้สึกที่ย่ำแย่ก็เป็นไปได้ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นแปดดาบเอ่ย เด็กถือถ้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ หรือไม่อาจจะเป็นเขาที่เหมือนคนที่ใส่ไม่สุดอะ ก็คือแบบลับๆ ไม่เชิงลับๆล่อๆหรอก แต่ว่าเป็นลักษณะของการทีเล่นทีจริงมากกว่านะคะ อยากคุยแบบสบายใจแต่ไม่อยากคุยแบบแบกรับภาระอะไรมากมายขนาดนั้น มีไพ่หกถ้วยเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขา แสดงว่ายังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆเนาะ น่าจะยังเป็นช่วงเวลาของการรำลึกความหลังอยู่นะคะ อาจจะเป็นใครบางคนหรือว่าอะไรบางอย่างก็ได้ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันนานแล้วอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่เขายังคิดถึงอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าคุณกับเขายังมีซัมติงกันแล้วเขาแอบมีประเด็นเรื่องแฟนเก่าก็อาจจะต้องระมัดระวังในจุดนี้ไว้นิดนึงนะว่าเขาอาจจะยังนึกถึงคนเก่าอยู่ ซึ่งในการนึกถึงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้แปลว่าจะต้องยังรักอยู่ก็ได้นะ อาจจะเป็นความรู้สึกรักก็ได้ หรืออาจจะเป็นความรู้สึกแค้นหรือรู้สึกเข็ดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อืม มีไพ่เก้าเหรียญเข้ามาด้วยแล้วก็ The Fool เอ่อ ไพ่ใต้สำขึ้นแฮงแมนนะ เหมือนคนที่ยังปล่อยวางอะไรบางอย่างไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้อยากจะจัดการอะไรนะคะ มันปล่อยให้มันค้างคาไปก่อนเฉยๆ ขอหนึ่งใบให้แปดดาบหน่อย แปดดาบคืออะไรเอ่ย Temperance นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู The Devil ด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เขาในตอนนี้น่าจะพยายามบล็อกตัวเองนั่นแหละ แล้วก็พยายามที่จะ ปรับสมดุลตัวเองเนาะ อืม แต่มาพร้อมกับไพ่ Devil ไม่น่าจะง่ายนะคะ เพราะว่าความ toxic ค่อนข้างจะอัดแน่นในจิตใจเหมือนกัน หรือไม่อาจจะยังรู้สึกเหนียวแน่นหนึบกับใครบางคนอยู่นะคะ คนที่ทำให้รู้สึกว่าสุขเหลือเกินเป็นไพ่สิบถ้วย สุขก็สุขเต็มที่นะคะ แต่เวลาที่ toxic ก็น่าจะเต็มที่เต็มอนูเหมือนกัน เขาอาจจะมีใครบางคนที่เขารู้สึกว่าเติมเต็มหัวจิตหัวใจน่ะ อืม แต่ทีเนี้ยพอสิบถ้วยหกถ้วยมาเจอกัน หักลบกันแล้วได้สี่ถ้วย ถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนด้วย หวั่นว่า เขาอาจจะมีใครบางคนที่เขายังลืมไม่ได้นะ คุณเป็นคนที่สามารถเข้าไปในชีวิตของเขาได้ แต่ว่าเขาเหมือนยังไม่มีคำตอบให้กับคุณอะเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ว่าเขารู้สึกกับคุณ แต่ว่าถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นรู้สึกว่า อะไรใหม่ๆที่เข้ามาในตอนนี้ เขายังไม่มีคำตอบ จะรับก็ไม่รับ จะปฏิเสธก็ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองต้องการอะไรอะนะคะ อืม เหมือนสิ่งที่รอคอยยังไม่มา สิ่งที่มายังไม่ใช่สิ่งที่ต้องการอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าคุณกับเขายังคบกันและสานความสัมพันธ์กันอยู่ อาจจะเป็นอดีตเก่าๆระหว่างคุณกับเขาที่ยังเป็นปัญหาก็ได้นะ ที่เขายังรู้สึกว่าเขายังก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้นะคะ อืม อ่ะทีนี้มาดูกันเลยว่าเขาในตอนนี้รู้สึกอย่างคุณไพ่แต่สองขึ้นสิบไม้เท้า ดูจะมีความหนักอกหนักใจนะคะ ที่ยังแบกรับเอาไว้อยู่ยังไม่ได้เปิดเผยมันออกมานะ แฮงแมนนะคะ สองดาบด้วย ยังมีความสับสนอยู่สามไม้เท้านะคะ สองเหรียญ ตามนั้นเลยค่ะ ถ้าคุณกับเขา เอ่อ เคยคบหรือสานความสัมพันธ์กัน แล้วก็ห่างกันไปสักพัก หรือมีประเด็น มีปัญหา แล้วก็แยกๆกันหรือจบกันอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขายังลืมคุณไม่ได้ค่ะ ต่อให้เขาจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือมีคนใหม่เข้ามา ก็คุยได้ แต่ก็ยังเลือกคุณอยู่นะคะ ยังรอคอยคุณอยู่ เป็นไพ่สามไม้เท้าที่บ่งบอกถึงคนเก่า คนไกล ยังรอคอยให้กลับมาพบมาเจอกัน ถ้าอยู่ห่างไกล หรือว่ารอคอยให้กลับมาคืนดีกัน ถ้ามีปัญหากันอยู่เนาะ แต่ถ้าถามว่าจะลุกขึ้นมาทำอะไรไหม คงไม่นะคะ คงรอเงียบๆอยู่ในที่ของตัวเองมากกว่า เอ่อ มีไพ่สองเหรียญด้วยนะ เหมือนยังอยากจะเลี้ยงความสัมพันธ์ต่อนะ แต่ก็มาพร้อมกับไพ่สองดาบที่บ่งบอกถึงการที่จะเอาอะไรก็ไม่เอาสักอย่างนะคะ ในตอนนี้เนาะ เอ่อ แต่สำหรับบางท่านที่ เพิ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ของกันและกัน เป็นคนใหม่หรือเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็เขามีประเด็นเรื่องคนเก่าด้วย ก็ตามนั้นเลยค่ะ ว่าเขาอาจจะยังมีเรื่องราวเก่าๆหรือคนเก่าๆอยู่ น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยใจ เพราะว่าบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะลุกเต็มที่เลยนะคะ ถ้วยเหรียญคทาดาบงัดเข้ามาจีบเขาเต็มที่เลย แล้วเขาก็ดูเหมือนจะเล่นด้วยซะด้วยสิ เป็นไพ่เด็กถือถ้วย คือทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่ว่าพอจะเอาเข้าจริงเขาแตะเบรกซะงั้น พอเราจะจริงจังเขาถอยหลังซะงั้นนะคะ เพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นรู้สึกว่าเขายังมีกลิ่นอายเรื่องเก่าๆหรือคนเก่าๆอยู่ อาจจะยังรักอยู่ หรืออาจจะยังแค้นอยู่ หรือว่ายังเข็ดอยู่ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเหมือน ยังไม่ได้โฟกัสมาที่คุณอย่างเต็มที่ขนาดนั้นนะคะ อืม อ่ะ ที่แต่ว่าเขาน่าจะรู้สึกอบอุ่นใจเวลาที่เขาได้อยู่ได้คุยกับคุณเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้มาดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภก็เป็นคนที่ถือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะ จนทำให้บางคนเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากคุยกับเรา อยากปรึกษาเรา เพราะว่าเราเหมือนน้ำเย็นน่ะที่คอยชโลมจิตใจของทุกๆคน แต่ว่า อารมณ์ในเชิงชู้สาวก็ไม่รู้วิ่งมาด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ต้องดูดีๆนะ แต่ปัญหามันคือบางคนน่ะชอบพฤษภ แต่พฤษภอะ แต่ไม่ชอบเขา นึกออกปะ เออ พฤษภจะชอบ บางคนที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้ชอบเรา ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้ เหมือนพฤษภอะเป็นคู่ตรงข้ามกับราศีพิจิกเนาะ ราศีพิจิกจะเป็นแนวนิ่งๆ ทำให้เราเหมือนต้องค้นหาตลอดเวลา แล้วจิตของเราก็จะรู้สึกเหมือนอยากรู้อยากเห็นเขาคิดอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราจะไปสนใจกับคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราอะ ปัญหามันจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย มันก็เลยทำให้เวลาที่มีคนสนใจอะ เราก็ไม่อิน แล้วเราไปอินกับคนที่ไม่สนใจอะค่ะ เออ ซึ่งคู่ตรงข้ามเนี่ยมันเป็นได้ทั้งแรงผลักแล้วก็แรงดึงในเวลาเดียวกันนะคะ อืม อ่ะ คำแนะนำมาดูแนวโน้มก่อนแนวโน้มเนาะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย แปดไม้เท้านะคะ หลายท่านยังมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์อยู่เนาะ ถ้าอยู่ห่างไกลและอยากพบเจอก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะ เพราะมันไพ่สเตรนด้วยยังมีความผูกพันยังมีความคิดถึงกันอยู่แหละ ถึงแม้ว่ามันจะมีความเหนื่อยมีความยากลำบากอยู่ในนั้นนะคะ ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะควบคุมจัดการได้ค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะ บางท่านอาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างต่าง แต่ก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ เหมือนยังมีแรงดูดซึ่งกันและกันเนาะ ซึ่งเป็นไพ่สเตรนจ์บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ควีนถือไม้เท้าแล้วก็เด็กถือถ้วย อืม ไพ่ใต้สองเป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะหวานรู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เท่าที่ดูหวานว่าโอกาสในการพูดคุยกันหรือการวนเวียนในวงโคจรของกันและกันน่ะก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะแต่ทีเนี้ยพอใครบางคนหัวร้อนอารมณ์ร้อนหรือว่าอยากที่จะจัดการความสัมพันธ์อีกคนนึงก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะคะ มันยังเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ยังดูลอยไปลอยมาอยู่ยังเหมือน เป้าหมายเราเป็นอย่างนึงเป้าหมายเขาเป็นอีกอย่างนึงมันยังดูไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่แต่ว่ายังมีแรงดึงดูดอยู่ไหมยังสามารถคุยกันอยู่ไหมหรือว่ายังไปต่อได้อยู่ไหมยังไปต่อกันได้อยู่นะคะคืออย่างที่หวานบอกแล้วว่าชาวราศีพฤษภอะจัดอยู่ในกลุ่มของเพื่อนที่ค่อนข้างจะดีนะเพราะว่าเราเป็นที่ปรึกษาได้เราเป็นคนที่คนอื่นสามารถคุยกับเราแล้วสบายใจ จนบางทีเราก็แอบหวั่นไหวกับคนที่มาปรึกษาเรานึกออกปะแต่ว่าคนที่มาปรึกษาเรา โดยส่วนมากที่ไม่ใช่ทุกส่วนนะต้องบอกก่อนเหมือนเขามาปรึกษาเรา เพื่อเขาไปอินกับคนอื่น เออ ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้แหละ มันก็เลยทำให้บางทีเราจะรู้สึกเหมือนเราไม่ค่อยสมหวัง เพราะว่า มีคนที่เขาชอบเรา แต่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกอินขนาดนั้น อืม แต่คนที่เราไปชอบเขาบางทีเขาอาจจะอินกับคนอื่นอยู่ มันก็เลยมันดูค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบนี้ หวังว่าขึ้นอยู่กับจังหวะพื้นดวงของแต่ละคน แล้วก็แรงดึงดูดของพื้นดวงที่เรากับเขามีต่อกันด้วย บางทีเราอาจจะมีดวงที่แพ้ทางเขาอยู่เลยทำให้เราเหมือนยอมแบบ ให้เขาได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งค่อนข้างจะ น่าเห็นใจนะ หวานก็มีดวงที่แพ้ทางคนที่หวานคุย ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะปล่อยให้เขาทำอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าพอเรารู้แล้ว อ๋อ โอเค มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม บางทีเราอาจจะไม่ได้ชอบเขาหรือว่ารักเขาขนาดนั้น แต่เราแค่มีดวงแพ้ทางเขา เลยทำให้เราถอยกลับมาตั้งสตินะคะ แล้วก็โอเค ชั่งน้ำหนักดูว่าบางอย่างมันก็โอเค แต่บางอย่างไม่โอเค เราก็อย่าไปยอมนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้คำแนะนำหน่อยแล้วกันนะ มีไพ่ที่ยังไม่ได้เปิดขึ้นมาเองนะคะ ก็คือพยายามมองโลกในแง่ดีนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ แต่ว่าชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วล่ะ เราเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสงบมากกว่า การสร้างสงครามนะคะ อืม การงานและการเงินอาจจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ บางทีไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็อาจจะทำให้ความเข้าใจ บกพร่องไปด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน อยากมาพบมาเจอกันแต่ว่ายังติดขัดในเรื่องของการเงิน หรือว่าเวลาในการจัดการก็อาจจะมีผลกระทบเหมือนกันเนาะ อืม ไพ่บอกว่า make the effort นะคะ ทุกอย่างมันมีกลไก มีเงื่อนไขของมันอยู่ ถ้าความสัมพันธ์นี้ยังมีแรงอยู่ซึ่งกันและกัน เดี๋ยวมันก็จะดึงให้คุณและเขากลับมาอยู่ในวงโคจรซึ่งกันและกันเองนั่นแหละค่ะ Express your love นะคะ แสดงความรู้สึกรักของคุณออกมานะ ถ้าคุณมีความรู้สึกอยู่ก็ปล่อยไปตามความรู้สึกของคุณค่ะ แต่ถ้าคุณรีเช็คตัวเองแล้วมันไม่มีแล้วความรู้สึกนั้นก็ อาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องมองหาคนที่มีแรงดูดกับคุณคนใหม่ หรือว่าใครบางคนที่มีแรงดึงดูดกับคุณมากกว่านะคะ ซึ่งในแรงดึงดูดเนี้ยเรามีให้เขาและเขาก็ต้องมีให้เราด้วยนะ เรามีให้เขาฝ่ายเดียวแต่เขาไม่มีให้เรา ถ้าเราเป็นดวงแต่งงานยากบางทีเราอาจจะไม่ได้แต่งเพราะเหตุชนี้ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ อ่ะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ forgiving and learning นะ ลองรีเช็คดูค่ะว่าความสัมพันธ์นี้คุณได้รับบทเรียนอะไรมาบ้างจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ให้อภัยทุกอย่างที่เกิดขึ้น ให้อภัยเขา ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยโชคชะตา คืออย่าไปโกรธเคืองอะไรหรือแบกอะไรมากมาย เพื่อให้ชีวิตของคุณมันจะได้เดินหน้าไปได้คล่องตัวมากขึ้นเนาะ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวคุณเดินถอยหลังนะคะ อาจจะส่งผลทำให้คุณรู้สึกถึงความดีเลย์ล่าช้า บางท่านอาจจะติดขัดในเรื่องของการเงินด้วย หรือความรักความสัมพันธ์มีปัญหาด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ดาวประจำตัวคุณเดินหน้าแล้วนะคะ แต่แต่ว่าเพิ่งจะเริ่มเดินหน้าได้ไม่กี่วัน ก็อาจจะยังเดินสเปะสปะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้น่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แล้วก็น่าจะลงตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตคุณก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นด้วยเช่นกัน แต่ว่าถ้าใครที่ในช่วงที่ผ่านมาเราเองก็ถอยหลังหนักเหมือนกัน ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรายังต้องซ่อมแซมตัวเองเพื่อให้อยู่ในสภาวะปกติก่อนเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะว่าการดูดาวมันเป็นการดูภาพรวมกว้างๆด้วย แต่ถ้าจะเจาะจงเฉพาะบุคคลน่ะต้องเป็นการดูพื้นดวง คือสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่วันที่คุณเกิด วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด สถานที่เกิดนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข้อมูลคุณเพื่อที่จะ ดูว่าพื้นดวงของคุณเป็นยังไงเนาะบางคนที่ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ดวงตกอยู่ บางทีพอดาวดีๆเข้ามาก็อาจจะช่วยเราได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าธีมหลักของเราในปีนี้มันยังเป็นคะแนนที่ยังน้อยอยู่ยังเปราะบางอยู่นะคะ เวลาที่ดวงตกจะเหมือนเรานั่งอยู่บนเรือแล้วเราพายเรือทวนน้ำนะคะ พายให้ตายมันก็ไปได้นิดเดียวอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องพายอยู่ดีนะคะ จะอยู่นิ่งๆเลยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะจะยิ่งถอยหลังหนักไปกว่าเดิมเนาะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่ดวงกลางๆก็จะเหมือนกระแสน้ำนิ่งนะคะ อาจจะเหนื่อยแต่ว่าก็เห็นผลเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นช่วงที่ดวงขึ้น อาจจะไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ชีวิตเหมือนติดปีกนั่งอยู่บนเรือแล้วก็ลอยไปชิวๆสบายๆก็ แต่ละคนจะมีจังหวะชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่มีใครที่ชีวิตจะดวงตกตลอดไป และไม่มีใครที่จะดวงขึ้นตลอดไป ทุกคนจะมีกราฟชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องลองเช็คของตัวเองดูนะคะ โอเคค่ะชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ ขออภัยที่คลิปมาช้านะคะ แต่ว่าทุกคลิปที่ทำก็เต็มที่ทุกคลิปนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าใครที่สนใจโปรก็สามารถติดตามต่อจนจบท้ายคลิปได้เลยนะคะ เป็นโปรซัมเมอร์นะ จริงๆโปรนี้หวานตั้งใจว่าจะให้ถึงประมาณช่วงสงกรานต์นะคะ เป็นการต้อนรับสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเรา แต่ว่าหวานทำคลิปไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยขยายต่อไปอีกนิดนึงละกัน เพราะว่าถ้าตัดจบในช่วงสงกรานต์ราศีอื่นๆที่ยังไม่ได้ทำก็อาจจะไม่ได้รับโปรไปด้วยเนาะ ก็ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะคะ ก็เลยขยายโปรต่อไป ถ้าใครสนใจก็ดูต่อให้จบคลิปละกัน ใครที่อยากจะดูคลิปราศีอื่นหวานทำครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุลกุมเมถุน เมษสิงห์ธนู มีนกรกฎพิจิกนะคะ มังกรกันนะคะ ก็ทำแล้ว แล้วของราศีพฤษภก็ เดี๋ยวก็ได้ลงก็คงจะได้ดูพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ในคลิปลายธาตุใครอยากดูแบบแยกสถานะก็มีลงไว้ให้แล้วในสำหรับเดือนเมษายน เดี๋ยวเร็วๆนี้จะลงในส่วนของพฤษภาคมนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ก็ขอแอบบอกโปรนิดนึงนะคะ ตอนนี้ Nineteen Tarot สิบเก้า มีจัดโปรอยู่นะ เป็นโปรของชาร์ตพื้นชีวิตบวกกับไพ่ทาโร่นะคะ ให้คุณได้อัปเดตดวงชะตาของคุณก็คือดูว่าพื้นดวงของคุณเป็นยังไงนะคะ หา จี พี เอส ของคุณให้เจอเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะต้องทำอะไร ตอนนี้คุณควรโฟกัสอะไร หรือตอนนี้คุณควรจะต้องระมัดระวังอะไรเนาะ หรือว่าถ้าคุณมีใครสักคนหนึ่งที่คุณอยากจะรู้ว่าคุณกับเขามีความเป็นไปได้บ้างไหม เข้ากันได้หรือเปล่า เรามีดวงแพ้ทางเขาบ้างไหมก็สามารถมาเช็คได้นะคะ แล้วก็ถามอารมณ์ถามความรู้สึกของเขาในรูปแบบของไพ่ทาโร่ได้เลยเนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ ที่หวานแนบเอาไว้ในการดูดวงส่วนตัวก็เข้ามาดูรายละเอียดกันก่อนก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย